กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมเนี่ย Naruto เวอร์ชันใหม่มาแล้วล่าสุดเลย ใครที่รอคอยเวอร์ชันใหม่มาแล้วนะครับผม ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะครับไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรแล้วแต่ใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Saints Row Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะก็มาดูกันร้านเราได้ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับผม นี่ Facebook นะฮะ overtopup.com เนี่ยเพจลงโปรโมชั่นทุกวันหลายเกมมากๆไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไปด้วยสำหรับ Sea of Xavier Neverland นะฮะรับเติมทุกแพ็คไม่ว่าเป็นแพ็คเล็กแพ็คไก่แพ็คกลางนะฮะแพ็คเด้งบอกพี่เขาด้วยนะฮะ นี่รับเติมทุกแพ็คเลยยิ่งเติมยิ่งถูกนะฮะ ยิ่งเติมก็ยิ่งสนุกกับเกมนี้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม มาดูตรงนี้ฉากนี้มันโหเหมือนกันหลายเวอร์ชันมากแต่อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ใหม่จริงๆเลยนะฮะ แล้วมาพร้อมภาษาไทยนะผม นี่ แต่ตัวละครมันก็จะ เล็กๆหน่อยนะฮะ นี่ เวอร์ชันนี้ก็ภาพคล้ายๆหลายเวอร์ชันนะฮะแต่ว่า เป็นเวอร์ชันใหม่จริงๆนะอันนี้ ใหม่ล่าสุด ว่ามาถึงก็สู้กับไอ้ตัวนี้เลยไม่เคยเจอนะครับผมเนาะ แถมพร้อมมาพร้อมภาษาไทยนะฮะ ไม่ใช่ store ไทยนะไม่ต้องไปหาโหลดให้เสียเวลานะครับผม store นอก APK นะครับผม ถ้าใครเล่นมือถืออย่าลืมแตกไฟล์ด้วย APK นะต้องมีแอป APK Pure นะ เขาให้ไปผจญภัยอีกครั้งนะฮะ นี่แล้วก็เอาตัวนี้ลงไปนะฮะ นี่ภาพอย่างสวย ลายเส้นการ์ตูนชัดๆเหมือนการ์ตูนเลยนะฮะ เหมือนในหนังการ์ตูนนะฮะอันนี้อุ้ยอันนี้เหมือนไอ้วันพีซเลยนะเนี่ย ระบบคล้ายๆ กดข้ามได้ตั้งแต่หัววันเลยครับนี่ ปุ่มระบบข้ามได้แต่ หัววันเลย อันนี้ง่ายเลยนะเนี่ย มีระบบกดข้ามได้ด้วยนะครับง่ายๆใครเป็นแฟนคลับ Naruto ไม่ควรพลาดเวอร์ชันนี้เลยนะนี่มีสายสัมพันธ์ด้วยครับผมเล่นเหมือนวันพีซเลยนะคล้ายๆ นี่มี quest ซ้ายมือให้ทำด้วยนะครับ เกมมันใหม่มากนะโค้ดแจกยังไม่มีนะครับผม นี่ข้ามได้ แล้วก็มาอัพนินจานะ ไหม เหมือนเลยเนี่ยอัพด้วยหินนะ อัพขอบ แต่เนี่ยเล่นง่ายแล้วถ้ารู้อย่างนี้นะครับ คลายวันพีซอัพขอบอัพนู่นอัพนี่แล้วก็จะมีอัพ ดาวนู่นนี่นั่นนะเยอะไปหมด เดี๋ยวโค้ดมีเมื่อไหร่จะเอามาฝากนะครับผม อาจจะปักหมุดให้ใต้คลิปย้อนหลังหรือไม่ก็เอามาวางไว้ใต้คลิปย้อนหลังนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีโค้ดเลยนะเกมมันใหม่มากนะ ตัวละครก็สมส่วนนะสูงๆเพียวๆอยู่ คลาสสิกเลยนะครับ การอัพระบบทุกอย่างนะเหมือนวันพีซที่ผมเคยพาเล่นนะ แต่ภาพนี้ยังคงเป็นคลาสสิกนารูโตะลายเส้นการ์ตูนเลยนะครับผม น่าสนใจ นี่เดี๋ยวผมจะลองข้ามให้ดูนะ จะมีระบบอะไรบ้างนะครับผม อันนี้ระบบเพื่อนนะฮะ ระบบข้างบนเปิดหรือยังนะครับผม นี่ได้300นะครับผม ร้านค้า แพ็ค อันนี้ฟรี สวัสดิการนะครับผมอันนี้เติมนะฮะ อันนี้ฟรีนะครับผม ฟรีพลังงานนะต้องใช้เยอะนี่มีการรับพลังงานย้อนหลังด้วย เกมนี้มีรับ ใช้พลังงานในการอัพขอบด้วยนะครับ ต้องใช้เยอะ อัพขอบอัพอาวุธนะครับผมเนี่ย โอ้นี่ฮะแจกเยอะอยู่นะ เพชรก็แจกเยอะนะทีละ50นี่อย่าลืมรับกล่องตรงนี้ด้วย เงินกับเพชรนะครับผม ไม่มีโค้ดเลยนะฮะตอนนี้ เกมมันใหม่มากเนาะ ธรรมดาเลยนะเขายังไม่แจก เดี๋ยวรอแอดมินเกมมันเปิดสักวันหนึ่งนะน่าจะแจกนี่ครับ10นี่ครับแจกกาอาระนะครับไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้จะเก่งขนาดไหนแต่แจกนะครับผม อันนี้ก็เป็นแพ็คเติมเงินเสริมนะครับต่างๆแพ็คเริ่มต้นนะฮะกดไปได้ด้วยนะฮะ แพ็คเริ่มต้นก็ได้ทิศนาเดะนะฮะ อาจารย์ไก่ ไก่มือใหม่ รับไปนะฮะ แพ็ครายวันฟรีอันนี้ สิทธิ์เอ้ยอันนี้ต้องซื้อ S ฟรี1ตัวนะฮะ สวย อันนี้นะครับมาเลยครับอันนี้นะถ้าใครเห็นคลิป S ฟรี1ตัวแล้วก็มีกิจกรรมนะฮะ แพ็กกิจกรรมฟรี อ๋อมีโอ้ยมีแลกอันนี้ด้วย SS ตัว SS ก็มีนะอันนี้ก็มี กิจกรรมเพียบเลยครับ นี่ มีคัมภีร์ม้วนใหญ่ด้วย เงินทุนลงชื่อ รับได้วันเดียวนะฮะ รางวัลล็อกอินนี้ มีตั๋วคัมภีร์ใหญ่ด้วยนะฮะคัมภีร์ทองนี่ก็ได้เศษ อาวุธนะฮะ ทดสอบ ขั้นต้นนะ เรามีแค่นี้ลงแค่นี้ โอ้สคริปต์ข้ามได้ทุกเกือบทุกโหมดเลยครับ อันนี้ค่อยมากันแล้วกันเพราะว่า นี่รับสมัครได้ด้วย เพราะมันยากครับผม นี่รับสมัครลุ้น อ้าวใบเดียวไม่ให้เปิดมันต้องให้เปิด10ใบวะ ประมาณนี้นะฮะกิจกรรมเพียบเลยนะภารกิจนี้ก็เป็นรับของพลังงานนะฮะ มีสิทธิ์ นี่ ได้รับไปนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดกระชา อ๋อนี่ไง นี่10ใบตรงนี้ครับ ระดับ S ตัวแรกของเราจะเป็นใครนะฮะ แต่เราซื้อไปแล้วในอารีนาโอ้ย ได้ตัวนี้มานะครับผม ไม่ใช่อารีนาเราซื้อใน VP นะครับ อยู่ในกระเป๋า โอ้ไม่ใช่ครับ <laughs> มันไม่ได้แจกเป็นตัวเลยนะครับมันแจกแค่10เศษนะครับผมเวรกรรม แจกแค่10เศษนะเอามารวมไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเรามีตัวใหม่แล้วไป มีเพื่อนมาช่วยแล้ว อ่ะลงไปก่อนครับตัวกากก็ลงไปก่อนนะ ดูดิ อันนี้ทำอะไรได้ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นตัวฮิวนะฮะ ผู้หญิง S ตัวแรก สูงสุดตัว S ต้องเอา S ให้ได้นะครับ แต่ SS ต้องใช้ใบอีกใบหนึ่งเปิดนะ ยังไม่ได้ดูเลยว่าใช้ท่าไม่ตายเลยได้ครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่น่าเล่นมากๆนะฮะ ใครต้องการเล่นก็แถมมีภาษาไทยด้วยนะฮะ ระบบต่างๆไม่เหมือนเลย ไม่เหมือน ระบบเหมือนวันพีซอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ โอ้โหไม่ work เลยว่ะ <laughs> ทีมผมไม่ work เลยอะตัวแม่งกากไปหน่อยนะฮะ แต่ก็ผ่านได้นะ ไม่ได้อัพเลย นี่ กด skip ข้ามไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะฮะ ดูดิมันจะแจกอะไร ตายครับผม นักฆ่า อัพอันนี้ก่อนแล้วกัน นี่อย่าลืมอัพพันธะด้วยนะครับผม ต้องเปิดใช้พันธะด้วย มีพันธะสายสัมพันธ์นะอันนี้เห็นไหม อัพไปเลเวล30หมดแล้วน้ำยาแจกน้อยอยู่นะ ตัวระดับนี่ไงได้อีก100มันต้องครบ10ใบถึงจะเปิดได้นะ ไกด์มือใหม่ ไม่ต้องนี่หว่าเปิดทีละใบก็ได้นะ โอ้โหได้จะเศษนะครับผม ไม่ได้อะดวงไม่ดีเลยครับ อันนี้การันตีได้อีกนะ S อ้าวได้ตัวนี้มาว่ะ S ออกง่ายกว่านะ ช่วงแรกก็เล่น S ทำตัว S ออกง่าย ได้มาแล้ว โอเคพันธะมีสบายไป อันนี้ลืมรับของด้วยนะครับผมนี่ข้างบน มีได้ ซากุระมานะซากุระ รับยังไงวะ อ๋อเนี่ยเหรอ เนี่ยครับรับเหมือนวันพีซนะฮะอันนี้ เหมือนกันเลยรับเหมือนวันพีซอัพขอบเหมือนกัน เล่นเหมือนวันพีซไปเลยนะใครไม่เคยเล่นเวอร์ชันวันพีซก็ ไม่เป็นไรครับเล่นใหม่อันนี้ไปเลยนะฮะ นี่ เริ่มเป็นทีมแล้วครับผม ท่าเบาๆนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Naruto เวอร์ชันใหม่นะน่าเล่นมากๆนะฮะก็ภาพสวยเอาเรื่องนะใครเป็นสาวกการ์ตูนก็เรื่องนี้ไม่ควรพลาดเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม